ซึ่งวัวนะครับชุดนี้ก็จะเริ่ม เพราะวัวพ่อพันธุ์ ชุดนี้นะครับจะเริ่มอยู่ที่ราคา 65,000 นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ 65,000 นะครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับศรีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี อนาคต พ่อพันธุ์นะครับ มาเปิดแบ่งครับ ซึ่งเป็นเลือดร้อย ทั้งหมดนะครับ เป็นจำนวน 5 ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้อีกตัวหนึ่ง มีอาการป่วยนะครับ ก็เลยไม่ได้มา ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการ ลงแบบตัวอย่างนะครับ แล้วผมจะมาลงทีละตัวอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นคลิปละตัวนะครับ ซึ่งถ้าชื่นชอบตัวไหนก็เดี๋ยว คุยรายละเอียดกันได้นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูคร่าวๆก่อนนะครับ สัก 4 ตัวนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามคลิป ใหม่ๆได้นะครับ ครับ เรามาว่ากันที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะพูดคร่าวๆนะครับ แรกนี้จะเป็นวัวแดง เลือดร้อยนะครับ เป็นลูก HK 280 นะครับ HK 280 นะครับ ให้ดูรอบๆตัวนะครับ อันจะเป็นคลิปคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาลง แต่ละตัวอีกทีนึงนะครับ นี่จะอยู่ที่ 15 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้จะ 15 16 เดือน 17 เดือนทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ หัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัวแดง จะให้ดูนะครับ รายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่ง อีกคลิปหนึ่งอาจจะเป็นรายละเอียดแต่ละตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้มันหลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยลงทีละคลิปเอานะครับ ครับนี่ก็เพิ่งจะ นำออกมาอาบน้ำนะครับ จัดตัวนะครับ เพื่อ ให้พี่น้องได้มารับชมกันนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจก็ พูดคุยกัน ได้ตามส่วนตัวได้เลยครับ นี่จะเป็นลูก HK นะครับ นี่จะเป็นลูก HK 280 นะครับ HK 280 ครับ ซึ่งอายุอยู่ที่ 15 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับแดงเข้มครับ แดงเข้มเลยครับ อันนี้อาจจะเปลี่ยนที่อยู่หน่อยครับ ก็เลยฝนตกมากอาจจะมีการ ยังกินไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะซูบผอมอะไรนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กันครับ ผมบอกก่อนครับ ผมจะดูให้ดูกันคร่าวๆครับ เดี๋ยวอีกคลิป จะเป็นคลิปส่วนตัวของวัวตัวนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกแมนโซ่นะครับ TDH แมนโซ่ 19/5 นะครับนี่ครับเป็นลูก JH Meso 19/5 ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นโบ๊ทที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้ครับ การเปลี่ยนนะครับคอกที่กินก็จะทำให้วัวนะครับสู้พร้อมได้นะครับ ก็คลิป นี้ก็จะเป็นบอกการบอกคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ฝากติดตามไว้นะครับเผื่อผมจะมาลงอีกนะครับ ก็จะลงคลิปละตัวนะครับ เป็นส่วนตัวให้ดูละเอียดกัน อย่างรายละเอียด อย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับเผื่อมีท่านไหนชอบก็พูดคุยกันได้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นหัวสีโบ๊ทนะครับ สีโบ๊ทนะครับดูนะครับหัวโบ๊ทครับตัวนี้โบ๊ท ก็ดูโครงสร้างดีครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ ราวกับตัวแดงครับ แต่ว่าคนละเดือน ตัวนู้นจะเกิดวันที่ 29 เดือน 4 ตัวนี้จะเกิดวันที่ 14 เดือน 3 ครับ จะห่างกันเดือน ไม่ถึงเดือนดีนะครับ ประมาณตีว่าเดือนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้กับ ตัวแดงนะครับ นี่นะครับ ผมจะบอกคร่าวๆไว้ก่อนครับ นี่ครับให้ดูอายุครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับใบหูนะครับ นี่ครับนี่นะครับ นี่ครับ ไมโซ่195 19/5นะครับ นี่นะครับ สวยดับเบิลโบ๊ทสวยๆอย่างนี้นะครับ ฝากติดตามครับคลิปส่วนตัวได้นะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ จะนำมาลงให้ฟังครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเวลาอีกตัวหนึ่งกันครับ นี่ครับก็เป็นวัวโบ๊ทเหมือนกันนะครับ เป็นโบ๊ท นี่นะครับ โบ๊ทสีเข้มนะครับ นี่นะครับ เป็นวัวโบ๊ทนะครับ ก็ ตัวนี้จะเกิดเดือน 5 65ครับ วันที่ 6 เดือน 5/65ครับ ก็ห่างกันอยู่ประมาณราวๆนะครับ เดือน 2 เดือนอะไรครับ ห่างกันไม่มากครับ15 16 เดือนอยู่นี้ครับราวๆกำลัง นำไป ชำครับ เพื่อจะทำพ่อต่อไปได้ครับ อันนี้จะเป็นลูก V8 195/8 นะครับ V8 195/8 นะครับ นี่นะครับ แม่จะเป็น YK 24/60 ครับ นี่จะเป็นลูก V8 นะครับ หรือว่าลูก Redman ครับที่ หลายท่านอาจจะรู้จักนะครับ สายดีนะครับ สายโบ๊ท ก็จะเป็นทาง โนเบิลนะครับ Redman นะครับ สายดีทั้งคู่นะครับ Redman นะครับ ก็ให้เทียบกันนะครับโบ๊ทนะครับ นี่ครับ3ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อายุจะราวๆเดียวกันรุ่นเดียวกัน45 เดือน ถึงที่กับ16 เดือนครับราวๆนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิป ส่วนตัวของวัวตัวนั้นให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับไข่ดำครับ เครื่องดำตูดดำนะครับ นะครับ ครับ ติดตามด้วยนะครับ ก็ยังต้องเจอกันอีก หลายคลิปครับ เพราะว่าวัวชุดนี้ ก็จะทำเป็นคลิปส่วนตัวของวัวนะครับ เพราะว่าอาจจะได้ ง่ายต่อการซื้อนะครับเข้าใจง่ายๆก็คือทำคลิปส่วนตัวเพื่อง่ายต่อการซื้อของชาวเกษตรกรที่อยาก จะหาพ่อวัวนะครับ ไปทับฝูงหรือว่าไปคุมฝูงนะครับ ครับก็มาว่าวัวแดงอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นลูกทูบดอร์ไลโน่ 5/14นะครับ ตัวนี้จะอายุ เดือน 7ก็จะอายุอยู่ที่12 เดือนครับ ยังไม่เต็มดีนะครับ อีก1อาทิตย์ก็12เดือนครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ มันจะเป็นวัวแดงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูที่ใบหูครับ นี่ครับ 5/14นะครับ YK 1/61นะครับ วันที่14เดือน7/65นะครับ นี่นะครับ ให้ดูหน้าตานะครับ นี่นะครับ ก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับ ซึ่งวัวนะครับ ชุดนี้ก็จะเริ่ม เพราะวัวพ่อพันธุ์ ชุดนี้นะครับ จะเริ่มอยู่ที่ราคา 65,000นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ 65,000นะครับ ใครที่อยาก จะหาพ่อพันธุ์หรือว่าอยากจะนำ วัวหนุ่มนะครับไปชำไว้เพื่อ ทับวัวฝูงครับของ ตัวเองนะครับ ก็ ทักมาคุยหรือว่าโทรมาคุยได้นะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 65,000นะครับ ราคากระชาวเกษตรกรแน่นอนนะครับ เริ่มต้นที่ 65,000นะครับ ก็เดี๋ยวผมคลิปต่อไปก็ฝากติดตามนะครับ จะลงคลิปส่วนตัวของวัวตัวนั้นนะครับ เพื่อง่ายต่อการซื้อนะครับ ที่ขอย้ำครับ ราคาเกษตรกรแน่นอนครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ขอให้กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อไปนะครับ ก็ถ้า อยากติดตามนะครับ ก็เข้าไปทางเพจหรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวได้ในใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทักมาคุยทักโทรมาคุยส่วนตัวได้นะครับ ก็วันนี้ผมโจชินวัตรนะครับ ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับ